สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ พามาชมนะคะ ผลงานตัวอย่างองค์กรกันนะคะ ก็สำหรับองค์กรนี้นะคะ ก็เลือกใช้นะคะ เป็นปากกาแบรนด์ Parker นะคะ รุ่น IM Laque Black GT นะคะ เป็นแบบ Rollerball นะคะ ก็เรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เวลาที่เราทำเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็จะได้เป็นชื่อสีทองแบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับตัวด้ามมีพื้นที่ค่อนข้างมากนะคะ ก็สามารถที่จะทำตัวหนังสือได้ยาว แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นสองบรรทัดได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวอย่างองค์กรนี้นะคะ ก็เลือกที่เป็นชื่อองค์กรนะคะ แล้วก็มีชื่อวันที่ปีพศได้นะคะสำหรับด้านล่างนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะสำหรับ body ตัวนี้นะคะทำจากโลหะทั้งด้ามนะคะ เราก็ตัดด้วยอะไหล่สีทองเงานะคะ มีคำว่า Parker อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณองค์กรนะคะ ที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการกับทางเรานะคะ ก็ ตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามมากนะคะ ตัวนี้เป็นงานเปิดเปิดปอกแบบนี้นะคะ หมึกด้านในนะคะ Parker เขาจะแถมมาสำหรับตัว พวกปากกา Rollerball นะคะ ก็จะแถมมาเป็นหมึกสีดำนะคะ ขนาด เอ็ม ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะมีเขียน Made in France นะคะ เป็นแบรนด์ Parker นะคะ ก็มาตรงรุ่นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองดูน้ำหมึกของขนาด ศูนย์จุดเจ็ด กันนะคะ ว่าน้ำหมึกจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ นะคะ เป็นน้ำหมึกลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนของเวทน้ำหนักนะคะ ตัวด้ามนะคะ ก็จะอยู่ที่ ตัวด้ามจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัมนะคะ ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะคะ เพราะเป็นตัวด้ามที่ค่อนข้างทรงใหญ่นะคะ ตัวด้ามนี้จะฮิตสำหรับคนที่เหมาะสำหรับงานเซ็นเอกสารนะคะ แล้วก็พกพานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะ องค์กรต่างๆนะคะ หรือพวก นักกฎหมายนะคะ ที่จะใช้งานเซ็นเอกสารค่อนข้างเยอะ หรือเป็นพวกคุณครูนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมดประมาณ สิบสีนะคะ ก็เป็นรุ่นที่นิยมเลยนะคะ สำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง นะคะ มิลลิเมตร ความเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวด้ามความอ้วนนะคะ จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ก็ถือว่าเป็นด้ามที่มีทรงพอเหมาะนะคะ ก็เหมาะสำหรับพวกสุภาพบุรุษนะคะ ที่เอาไว้พกพาแล้วก็งานเซ็นเอกสารต่างๆนะคะ แพ็กเกจกล่องของเขานะคะ ก็จะมาเป็นกล่องกระดาษสไลด์แบบนี้นะคะ เป็นลายตา Parker นะคะ ก็เวลาที่เราใส่ไปก็จะเป็น ด้านในเป็นขาวมียางรัดนะคะ สไลด์ Parker แบบนี้นะคะสำหรับตัวรุ่นพวกล่าสุดพวกนี้นะคะของ Parker นะคะ ก็เขาจะใช้เป็นพวก body ที่เป็นกล่องกระดาษซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ใบรับประกันของเขานะคะ จะไม่มีมาเป็นใบข้างในแล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ register นะคะ ประกันนะคะ warranty Parker Pen ได้นะคะสำหรับประกันของทางผู้ผลิตนะคะ ก็ให้มาอยู่ที่ สอง ปีนะคะ สามารถที่จะ regis นะคะ บนเว็บไซต์ได้นะคะสำหรับตัวรับประกันตัวนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากตัวอย่างรุ่นนี้เอาไว้นะคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ